สังคมไทยยุคปัจจุบันมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปก่อเกิดปัญหาสังคมตามมามากมายการแก้ไขปัญหาจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องใส่ใจใกล้ชิดตามติดทุกสถานการณ์ควบคู่กับการมีแผนร่วมทำงานอย่างเป็นระบบดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยพลังแห่งการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนของสังคมนี้ที่จะเชื่อมโยงสอดประสานการทำงานร่วมกันให้บรรลุผลด้วยวาระแห่งการร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาสู่ความยั่งยืนอย่างสมดุลได้เวลาที่พี่น้องประชาชนชาวพัทยาเกาะล้านทุกภาคส่วนต้องรับรู้เพื่อหันมาสร้างพลังแห่งการร่วมมือร่วมใจในการผลักดันความสุขแห่งการอยู่ร่วมในสังคมนี้ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการศึกษาข้อมูลอย่างใส่ใจใกล้ชิดเข้าถึงทุกพื้นที่สอดรับกับความต้องการของประชาชนชาวพัทยาเกาะล้านทุกเพศทุกวัยและทุกกลุ่มอาชีพนำมาสู่การเร่งรัดขับเคลื่อนให้เดินหน้าอย่างต่อเนื่องในโครงการเพิ่มขยายบริการเพื่อเข้าถึงการแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างเร่งด่วนฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มุ่งเน้นให้เกิดความร่วมมือร่วมใจเพื่อจัดการกับปัญหาความเดือดร้อนทั้งเชิงรับและรุกอย่างมีคุณภาพได้เวลาหันหน้าปรึกษาหาทางออกในการจัดการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกันในระบบอย่างมีประสิทธิภาพเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสร้างความเข้าใจในทิศทางการขับเคลื่อนและบทบาทหน้าที่ครั้งสำคัญการทำงานเชิงปฏิบัติการร่วมกับ สามสิบเจ็ด หน่วยงานพัทยาทีมพร้อมทั้งทุกเครือข่ายศอทชุมชนเมืองพัทยาตลอดจนบูรณาการการมีส่วนร่วมของประชาชนในเขตเมืองพัทยาร่วมสร้างศอทชุมชนเมืองพัทยาด้วยมือของเรากับความสำคัญในบทบาทหน้าที่ หนึ่ง ชี้เป้าเฝ้าระวัง สอง เชื่อมกลุ่มเดิมสร้างเสริมกลุ่มใหม่ สาม ร่วมใจทำแผน ด้วยศักยภาพของคนร่วมสร้างศอทชุมชนเมืองพัทยาดูแลใส่ใจใกล้ชิดประชาชนให้เป็นชุมชนคุณภาพเดินหน้าแก้ปัญหาความเดือดร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง งานอาสาสมัครถือเป็นงานที่มีคุณค่าทางสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและชื่อว่าเป็นงานที่มีความสุขในการเสียสละอุทิศตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมดังนั้นบุคคลที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครศอทชุมชนเมืองพัทยาจึงถือว่าเป็นบุคคลที่ควรได้รับการสรรเสริญและยกย่องเป็นอย่างยิ่งด้วยความรักห่วงใยในบ้านเมืองของเราเราจะต้องช่วยกันดูแลเพื่อให้เมืองพัทยาเกาะล้านเป็นสังคมแห่งความสุขที่น่าอยู่ของเราและของคนทั้งโลกสืบไป เราจะร่วมเดินหน้าปฏิบัติการแก้ปัญหาเชิงรุกอย่างมีคุณภาพไปพร้อมๆกัน เราจะร่วมสร้างพลังแห่งการรับรู้และความเข้าใจที่ตรงกันกับศอทชุมชนเมืองพัทยา
ศอทชุมชนเมืองพัทยาทำด้วยใจไม่มีเหนื่อย
ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์เมืองพัทยา เดือดร้อนโทร หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ศอทรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง